ครับตอนนี้ก็ลงได้หลายม้วนแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์แคมป์ตามที่บอก สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ผู้ติดตามทุกท่านนะครับพวกผมรังสรรค์ออนทัวร์อีกเช่นเคยนะครับผมก็คลิปนี้ตามคำเรียกร้องนะครับ <laughs> ท่านที่ติดตามผมผ่าน Facebook นะครับ ก็ แชทมาขอกันเยอะเหลือเกินว่าพี่ทำคลิปลง YouTube หน่อยนะครับผมก็ คือผมหายไปนานมากนะครับ หายไปนานมากนะครับ ก่อนสงกรานต์เนาะเพราะว่ามันหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ หลายเหตุผลนะครับ บางที่เขาก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ บางที่ผมก็ไม่สะดวกถ่ายเองนะครับ มันถือกล้องไม่ได้เพราะผมจำเป็นต้องต้องขับเฮียบตลอดนะครับ ผมมันก็เลย เป็นอุปสรรคอย่างมากเลย นะครับ ผมไม่ยังไม่มีเงินซื้อกล้องติดหน้าผากนะครับ ก็เลยจำเป็นต้องต้องใช้โทรศัพท์อยู่นะครับผม ก็วันนี้ที่มาถ่ายก็ผมมาขึ้นงานที่ อ่าคลองห้านะครับเรียบคลองห้า ก็เป็นพวกแคมป์ก่อสร้างนะครับ ก็จะเอาไปลงกำแพงแสนนครปฐมนะครับเที่ยวนี้เมื่อคืนก็ วิ่งวิ่งวัวนะครับเอาวัวจากสนามบิน นะครับ เครื่องลงตี อ่าเครื่องเครื่องลงหกโมงเช้ากว่าจะขึ้นเสร็จกว่าจะอะไรเสร็จก็ปาไปเก้าโมงนะครับออกเดินทาง ก็ไปลงที่ศูนย์กักกันสัตว์ชะอำนะครับ ก็เสร็จกลับมาถึงห้องก็เกือบเที่ยงคืนนะเมื่อคืนอ่ะ นะครับพอดีเช้าเฒ่าแก่บอกว่ามีงานอีกผมก็เลยตื่นมานี่นะครับ ก็ข้างในอาจจะถ่ายไม่ได้นะครับแต่เดี๋ยวขึ้นงานเสร็จอะไรเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะจะออกมาถ่ายข้างนอกนะครับผมตอนนี้ขออนุญาตกินข้าวก่อนซื้อข้าวมานะครับ ซื้อข้าวมาด้วย นะครับ ก็ทั้งใน TikTok แล้วก็แชทส่วนตัวนะครับว่าขอให้ลงคลิป ก็เลยวันนี้ก็เลยมาทำคลิปกันหน่อยนะครับห่างหายไปนานนะครับผมเดี๋ยวผมกินข้าวก่อนนะครับระหว่างรอเข้าไปข้างในนะครับผม ครับตอนนี้ก็ ขึ้นงานออกมาถึงเส้น บางบัวทองสุพรรณนะครับ ก็บังเอิญว่าผมจอดซื้อน้ำสเตย์หลุดพอดีนะครับ เดี๋ยวแยกสเตย์ใหม่แล้วก็เดินทางต่อ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ อากาศร้อนมาก อยู่ในรถเราถอดแมสได้นะครับ ลงไปข้างล่างต้องใส่แมสตลอด แล้วก็ในรถควรจะ ใช้แอลกอฮอล์ฉีดพ่นหรือว่า ฉีดใส่ผ้าแล้วเช็ดนะครับ ทุกทุกครั้งที่วิ่งงานนะครับผมเช็ดทุกเที่ยวนะ เพราะว่า เราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปแปดเปื้อนอะไรมาบ้างนะครับ แล้วก็เราไม่รู้ว่าที่ขึ้นงานเนี่ยเขาปลอดภัยสำหรับเราขนาดไหนนะครับ ก็ขอให้ทุกคนที่รับชมคลิปรังสรรค์ออนทัวร์นะครับ อ่าระมัดระวังด้วยนะครับเกี่ยวกับเรื่อง สัมผัสนะครับสิ่งต่างๆนะครับผม ก็หวังว่าคนที่ติดตามผมไม่มีใคร อ่าได้รับเชื้อนะครับ ก็ขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับผมให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะครับ นี่อยู่เส้นเขาเรียกเส้น อ่าอะไรนะ ตลิ่งชันสุพรรณบุรีหรือว่าบางบัวทองสุพรรณบุรีแหละผมจำไม่ได้แล้วเส้นเนี้ย นะครับผมก็จะไปเลี้ยวซ้ายนพวงศ์นะครับไปบางเลนไปบางอ่าไปกำแพงแสน นะครับผม ก็ไปเจอกันที่หน้างานที่นู่นเลยแล้วกัน นะครับ อาจจะถ่ายไม่ได้นะครับเวลาลงนะครับเพราะว่าการทำงานเขาค่อนข้างที่จะเป๊ะพอสมควรนะครับก็เจ้าเดียวกันกับที่ผมอ่าไปวิ่งแล้วเขาบอกว่าผมหลุดผมรั่วนั่นแหละครับผมก็ไม่อยากให้มันมันเป็นซ้ำสอง นะครับผมแต่หลังๆมาเขาเขาก็น่าจะเริ่มเข้าใจผมแล้วมั้งเพราะว่าหลังๆมาเขาเซลผมว่าวันนี้ไม่ทำคลิปเหรอวันนี้ไม่ทำอ่าคลิปลง TikTok เหรออะไรประมาณนั้นนะแต่เขาเขาน่าจะเห็นผมใน TikTok นะครับผมแต่ก็ถึงยังไงผมก็ไม่อยากให้มันมีปัญหาอีกนะครับ เดี๋ยวจะรีบเดินทางนะครับเพราะว่าวันนี้จริงๆจริงๆเนี่ยผมสมควรที่จะต้องถึงแล้วหรือใกล้จะถึงแล้วนะครับ แต่ผมต้องจอดรอเอกสารเกือบสองชั่วโมงนะเมื่อเช้าเพราะว่าเขาพ่นยาฆ่าเชื้ออยู่ในออฟฟิศนะครับผมรอเอกสารนานเลย แล้วออกมาก็มาเจอรถติดด้วยก็เลยช้าไปใหญ่นะครับจริงๆผมต้องถึงก่อนเที่ยงลงของเสร็จก็เที่ยงพอดีนะครับแต่นี่มันก็ อ่า มัน ตอนณตอนนี้มันมันสิบเอ็ดโมงกว่าแล้วผมยังไม่ได้ถึงเลยนะครับน่าจะเป็นลงของบ่ายนะครับผมไปเดี๋ยวเราเดินทางกันก่อนนะครับไปเจอกันที่กำแพงแสนเลยแล้วกันนะฮะ ครับตอนนี้ก็ ผมมาถึงเขตอำเภอกำแพงแสนแล้วนะครับ กำลังจะเลี้ยวไปไปทางไซต์งานที่จะต้องไปลงของนะครับ เป็นแคมป์คนงานก่อสร้างนะครับเป็นแคมป์แบบประกอบ เป็นแคมป์สำหรับเช่าครับ ก็ เวลาเสร็จแล้วเขาก็รื้อกลับไปทำความสะอาด นะครับ แล้วก็มีไซต์ใหม่เขาเช่าใหม่ก็เอาไปตั้งใหม่ประมาณนั้นนะครับ เส้นนี้มันลัดไปอ่า อ่า อ่าอะไรนะพระแท่น พระแท่นดงลัง ได้นะครับ ทางที่ผม ผมไปประจำตอนตอนที่ว่าตอนผมขับมีจงมีผมมาขึ้นเกาลีนขึ้นปุ๋ยประจำนะ ทางนี้มันลัดไปได้นะครับ ก็มันจะวิ่งคู่ขนานกับอ่า เขาเรียกว่า อ่าคลองประปาครับที่ส่งน้ำเข้าไปทำน้ำประปาในกรุงเทพอ่ะนะครับ ก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะได้ข้ามคลองจะได้เห็นคลองกันนะครับ ครับก็อย่างที่บอกนะครับ อ่าคลองนี้จะเป็นคลองส่งน้ำเข้าไปทำน้ำประปานะครับ ทำน้ำประปาในกรุงเทพ นะครับ ส่วนไซต์งานที่ผมจะเอามาลงอยู่ตรงนู้นนะมองเห็นแล้ว แต่ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นหรือเปล่า นะครับไซต์งาน อ่าขึ้นแคมป์คนงานขึ้นสองหลังแล้ว นะครับ อันนี้น่าจะเป็นหลังที่สามที่ผมขนมา เป็นไซต์งานก่อสร้างไม่รู้ว่าสร้างโรงงานอะไรนะครับ ใครที่อยู่แถวๆนี้นะครับ ที่ตกงานอยู่ก็รออีกไม่นานเกินรอนะครับ ก็ลองมาสมัครงานได้นะครับ มีโรงงานมาเกิดใกล้ๆแบบนี้ก็ดีครับ คนแถวนี้จะได้มีงานทำใกล้ๆบ้านนะครับ ครับ บริษัทนี้ก็น่าจะคุ้นหูคุ้นตากันเป็นอย่างดีนะครับผม ก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างใหญ่และมาตรฐานนะครับ ครับก็ถึงแล้วนะครับ แคมป์ประกอบเสร็จก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นห้องพักนะครับ ไม่ต้องอยู่ห้องสังกะสีแล้วนะครับ <laughs> อันนี้มันดีกว่าห้องสังกะสีเยอะนะครับ เพราะว่ามันไม่ร้อน แผ่นก็จะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนนะครับ ก็ถือว่าอยู่สบายกว่าแคมป์สังกะสี ตอนสมัยผมทำก่อสร้างนี่โอ้ลำบากนะครับ นี่ก็เป็นชุดโครงสร้างมันนะครับ แล้วก็จะมีหกล้อที่เอาแผ่นหกล้อคอกนะครับ ที่เอาแผ่นอ่าผนังมาส่งต่ออีกทีนึงนะครับ ก็ เมื่อกี้ผมเห็นรถอ่าช่างแวบๆนะครับ ช่างที่จะมาติดตั้ง ก็ คาดว่าน่าจะลงในนั้นแหละ มันมันว่างอยู่ช่องนึงอะตรงนั้นอะ น่าจะขึ้นอีกหลังหนึ่งตรงนั้นนะครับ โอ้โรงงานถ้าเสร็จแล้วกว้างใหญ่น่าดูนะเนี่ย เอาใครอยู่ใกล้นะครับ เขตอำเภอกำแพงแสนเลียบคลองประปานะครับ ก็มาดูมาสมัครนะครับ ถ้าเสร็จนะ อืม โอ้ ดินยังไม่แน่นนะครับนี่อันตรายนะนี่ ดูล้อหน้าเหยียบ จมลงไปตั้งเยอะ ยังไม่แน่นนะครับ โอ้ฝั่งนู้นก็ ว้ายตายแล้วอันตราย มันก็มีรอยรถบดเหยียบอยู่นะรอยรถย่ำอยู่นะทำไมมันมันยังไม่แน่นเนาะ แบบนี้อันตรายนะครับถอยออกก่อน <laughs> ไม่ไหวไม่ไหว โอ้ เอาซะเสียวเลยนะครับนู่นรอย รอยที่ลง นะครับตรงนั้นน่าจะ <laughs> ดินไม่แน่นนะครับแต่รอยแท็กแมคโครรอยไอ้นี่เขาก็ย่ำอยู่นะ อืม อย่างนี้เสียวเลยนะครับ ยิ่งถ้าถ้าเป็นช่วงนู้นนะที่มีน้ำขังนะ ผมกลัวว่าจะต้องได้เอายืนตรงข้างนะข้างรถคันนั้นแล้วก็ หย่อนลงไปเพราะว่าตรงนี้เขาขุดร่องน้ำไว้ตรงประตูทางเข้าเนี่ยเขาขุดร่องน้ำไว้น่าจะเข้าไม่ได้ นะครับน่าจะได้หย่อนข้ามกำแพง เดี๋ยวเดี๋ยวมาดูอีกทีว่าจะได้ลงยังไง ครับตอนนี้ก็ลงได้หลายม้วนแล้วนะครับ เป็นอุปกรณ์แคมป์ตามที่บอก นะ ร้อนครับ รถเข้าข้างในไม่ได้นะครับก็ ขนาบข้างลงเอายืดสุดแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ก็ลองขาดีๆนะครับจะได้นอนนอนบูมได้เยอะๆนะครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตสวงเอ่อสวิงก่อนนะครับเพราะมันต้องใช้สองมือนะครับ นะครับ จำเป็นต้อง นอนบูมไกลๆนะครับ แต่ปลอดภัยแน่นอนเพราะว่าลองขานะครับ พื้นที่มันจำกัดนะครับมันต้องยืดไปให้ไกลได้ที่สุดนะครับถ้าเราลองขาดี นะครับแล้วก็บวกกับมีน้ำหนักรถนะครับของยังอยู่บนรถเยอะนะครับก็นอนบูมได้นะครับ ก็คำนวณน้ำหนักดูนะครับเราขับเองเราต้องรู้อยู่แล้วนะครับค่อยๆทำ ครับ อ่าเดี๋ยวขออนุญาตขับเครนต่อก่อนนะครับ ถ่ายให้ชม จนจบนะครับ ก็ทั้งขับเงียบนะครับทั้งถือกล้องมันทำไม่ได้จริงๆนะครับผมถ้า มัวแต่ทำ ก็อันตรายนะครับเดี๋ยวลูกค้าจะคอมเพลนผมได้นะครับ เอาว่าเอาเป็นว่าทำได้เท่าที่ทำได้นะครับถ่ายให้ชมเท่าที่ทำได้นะครับผมดีกว่าไม่ได้มีอะไรลงเลยนะครับผม ก็ขอบคุณนะครับที่ยังอ่าอยากรับชมคลิปกันอยู่ที่ยังติดตามกันอยู่นะครับขอบขอบคุณมากๆครับขอบคุณอีกครั้งนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็เดินทางกลับก่อนแล้วกันนะครับ อ่าขอให้ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ อ่ารอดพ้นจากอ่าเชื้อไวรัสโคโรนานะครับ ก็ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทุกท่านครับ ไปแล้วครับสวัสดีครับ